สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่นานาพันไม้ by นิตยานะคะ ก็วันนี้ตัวนี้กลุ่มนี้คือไม้ตระกูลหยกนะคะ หยกนำโชค หยกสลัดได หยกเศรษฐีจีน วันนี้จะมาปลูกรวมในกระถางเดียวกันนะคะ ก็จัดเป็นต้นไม้มงคลนะคะ หยกสลัดไดตัวนี้จะมีพันด่าง นะคะ เข้ามาด้วย ตัวนี้จะสีขาวนะคะ ในต้นเดียวกันสามารถมีด่างเกิดขึ้นได้นะคะ ถ้าด่างก็จะมีราคาที่สูงขึ้น ตระกูลหยกนำโชค หยกสลัดไดนะคะ ก็นำมาปลูกรวมกันได้นะคะ ไม้ตระกูลเดียวกันต้องการน้ำต้องการแสงแบบเดียวกันนะคะ ความเชื่อเกี่ยวกับไม้กลุ่มนี้นะคะชื่อก็บอกอยู่แล้วหยกนำโชคนะคะหยกเศรษฐีจีนตัวนี้ก็มีความเชื่อว่าเมื่อปลูกเอาไว้หน้าร้านหน้าร้านค้าหน้าบ้านก็จะช่วยดึงดูดโชคลาภเงินทองนะคะค้าขายเจริญรุ่งเรืองนะคะวันนี้มาปลูกกันเลยค่ะพินิจพาปลูกนะคะจับรวมกันปลูกในกระถางเดียวกันเพิ่มความสวยงามนะคะมาดูกันเลยค่ะ ดินที่ใช้ในการปลูกนะคะตัวนี้ก็เป็นดินร่วนปนทรายนะคะดินที่หาซื้อได้ตามท้องตลาดโดยทั่วๆไปนะคะเราก็ นำทรายใส่เข้าไปอีก หนึ่งส่วนสี่นะคะแล้วนำมาปลูกต้นนี้ตัวนี้ไม่เรื่องมากนะคะอยู่ได้ทุกสภาพดินนะคะไม่เหมือนแคคตัสบางชนิดที่ต้องมีส่วนผสมดินที่พอเหมาะนะคะตัวนี้ดินจากท้องตลาดเราก็สามารถปลูกเข้าไปได้เลยหยกนำโชคนะคะ จับรวมกันทั้ง หยก สลัดไดนะคะ และ หยกเศรษฐีจีนอยู่ในกระถางเดียวกันนะคะตัวนี้ก็จะ จัดเป็นต้นไม้มงคล เรียกโชคลาภเงินทองตั้งไว้หน้าบ้านหน้าร้านค้าได้เลยนะคะอันนี้ ปลูกเสร็จนะคะในเรื่องของการให้น้ำนะคะก็สัปดาห์ละหนึ่งครั้งนะคะหรือถ้าเพื่อนๆไม่ว่างไม่เป็นไรเลยนะคะตัวนี้ลืมก็ไม่เป็นไรว่างเมื่อไหร่ก็กลับมาลดได้นะคะเป็นต้นไม้ที่ทนแล้งนะคะ ปรับสภาพ ได้ดีทนแล้ง เอาละค่ะคลิปนี้นะคะเพื่อนๆก็ได้มารู้จักไม้มงคลเพิ่มนะคะหยกนำโชคนะคะก็ พี่นิดก็คงจะลาไปก่อนเพียงเท่านี้นะคะเจอกันใหม่ในคลิปหน้าจะเป็นในเรื่องใดนั้นก็รอติดตามนะคะนานาพันไม้บายนิตยานะคะขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมค่ะไปก่อนแล้วค่ะสวัสดีค่ะ